สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> พบกับรายการ BlackMirrorGamerTV นะครับ วันนี้ก็วันว่างๆ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเกม Skyrim The Elder Scrolls ภาค 5 นะฮะ ก็จะมาสอนวิธีการลงสูตรนะฮะสำหรับพวกกินกินกินทุยกินเกรียนนะฮะ พูดไม่ค่อยออกฮะ ผมก็จะมีเป็นแท็กนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรทำให้เวล 81 แล้วก็ทุกอย่างเต็มนะฮะ ก็เอามาจากคนอื่นเขาอีกทีหนึ่ง จะมาสอนวิธีการลงนะครับ ก็เห็นโลโก้นี้ไหมครับ ก็คลิกขวานะฮะ เข้าไปที่ Property เลย Open File Location มา Open Skyrim มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้ไฟล์เป็นเข้ามาในไฟล์ของ Skyrim นะครับ นี่ผมก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็ลาก Master นี้เข้ามานะครับ เข้ามาในอันนี้ครับไม่ใช่ใน Data นะครับ ไม่เหมือนกับลงมอด นี่ครับ ผมก็จะมีนี้อยู่แล้ว โอเค เข้ามาเสร็จ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ เข้าเกมดูกัน ครับ พอเข้าเกมมาปุ๊บนะฮะ ก็ New Game นะฮะ แต่ผมจะเปิดเซฟของผมเองนะครับ ปั๊บ ตึ๊ด activated เยี่ยม เกม Skyrim ก็เกมที่กราฟิกสวยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเกมของค่ายเปอร์ดิสอะไรสักอย่าง <laughs> ก็ใช้แรมประมาณ2 จิกครับ ถ้าจะให้แบบลื่นๆวุดประมาณนี้ ก็รอต่อไป เดี๋ยวผมจะบอกทุกสูตรเลยนะฮะ ไม่ทุกสูตรหรอกครับ เฉพาะสูตรที่จำเป็นนะครับ พอเข้ามาปุ๊บ ผมก็จะเล่นเป็น High Elf ใช้เวทมนต์นะครับ ก็หลังจากที่ลงโปรแกรม Master อันนั้นเสร็จแล้วที่ผมบอกไปนะครับ ก็ทำการกดปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ ปุ๊บ มันจะมาให้พิมพ์อย่างนี้เลยนะครับ ก็พิมพ์ไปว่า B A A T เนาะ B A T Master Bat Master M A S T E R นะครับ ปั๊บ จุดจุดจุด มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวหนังสืออะไรก็อย่าไปสนใจนะครับ ก็เข้าไปแท็บเรามาดู skill กัน เยี่ยมดูครับทุกอย่างจะเป็นร้อยหมดเลยครับผม เจ๋งใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่า เพียงเท่านี้ สูตรต่อไป สำหรับนักเรียนนะครับเอ้ยเอ้ยลัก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  โอเค PSB นะครับ ก็คือ all skill ครับ เราก็จะได้ทุก skill นะครับ เข้ามาดูกันเลย Magic ตืดตืด โอ้เยอะแยะนี่ครับ เราก็จะได้ทุก skill เลย ผมก็จะเลือก Ice Spear นะครับ เพราะเป็น นี่ครับ สูตรเดียวไปก่อนแล้วกัน Fucking asshole. Oh, fucking the spider. Fuck you. Oh, fuck you. อีกสูตรหนึ่งครับ สูตรหนึ่งโอ้ว้าวนะครับเลือดเราก็จะลดน้อยลง เพราะเราเป็นเวล81แล้ว ว้าว โอ้ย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 เจ็บเหลือเกินจะแมงมุม จงไปพวกข้าซะ ไม่ฆ่าพวกตัวเองซะ Yes, fucking. What the fucking you ass. Fucking yeah. โอเค ตายห่าหมดแล้ว เยี่ยม วิ่งไป วิ่งไป yes you ทีนี้เราก็จะเจอเจ้าหมีน้อยผู้แสนจะน่ารัก yes นั่นไง Check it man. What the fucking happened? Why? โอ้ย มาสิมึง เจ็บไหม เจ็บ โอ้ย ดึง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 เออไม่เดิน ไอ้สูตรหนึ่งนะครับก็ TGM TGM ก็คือเป็นสูตร God Mode นะครับ ไม่เจ็บไม่เจ็บนะครับ ถ้าเราใช้เวทมนต์ ชึกนะฮะ ชึกมานาเขาจะไม่ลดเลยครับ เลือดเราก็จะไม่ลดด้วย เจ้าหยามข้ามากเกินไปแล้ว เอานี่ไปกิน fucking yes เป็ด มาเลย สูตรนี้ ออกไปก่อน เออเออเออทางออกอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว yeah ออกกันออกกัน fucking เข้ามาแล้ว จะสอนเฉพาะสูตรที่จำเป็นจำเป็นนะครับ เฮ้ย เวล81นี่ครับ เราก็จะเห็นเราว่าเราเวล81แล้วนะครับ ขั้นเทพสิมึง เป็นไง ใจหน้าวอกนี่แล้ว ไอ้ fucking boy Ross I spear เล็งหัวมัน Fuck shit
Looks like he's gone for good this time.
เจ็บแล้ว สิมึงเจ็บแล้วสิมึง
But I don't think we should stick around to see if he comes back.
เจอ หอกน้ำ แข็งของข้าไปหน่อยเป็นไง เอาไปกิน
Closest town
เอาไปกินนะเฮ้ยไม่โดนว่ะ
is
เอาไปกินอีกรอบหนึ่ง
My uncle the blacksmith. I'm sure he'd help you out.
เอาไปกิน
It's probably best that we split up.
เอาไป หนู เอาไปเลย ตายสายงัง อ๋อไม่ตายปวดท้องสิมึง <laughs> อีกส่วนหนึ่งก็ TCL มั้งฮะ TCL ก็จะเป็นสูตร ฉันจะบินบินไปอ๋อเราก็จะบินได้แล้วลอยได้อ๋อ ตายซะมึง นี่แน่พอเถอะสงสารมัน นะครับ เราก็จะ ลอยได้เยี่ยม ลอยทะลุอะไรได้หมดครับลอยอะไรเนี่ย นี่เลยพระเจ้า แม่ เจ๋งชิมิล่า ฮ่าฮ่าอ่ะถ้าเราจะยกเลิกก็พิมพ์อีกรอบหนึ่งปั๊บ ตรงมาโอ้ย อีกสูตรหนึ่งสำหรับ คนขี้โกงขอ ปลดสูตร God Mode ก่อนปั๊บ God Mode Disable yes man มา เอ้ย fucking กระต่ายน้อยโอ้โหกระจุยแม่นชิบหายกู นี่นะครับ อีกสูตรหนึ่งเก็บก่อน ก็จะเป็นสูตรเพิ่ม Magicka ไฮเอย heart แล้วก็ stamina นะครับ ทำการกดเครื่องหมายเปลี่ยนภาษาอย่างเดิมนะครับ ก็พิมพ์ไปว่า player dot นะครับ จุดนะ จุด แล้วก็ set av จากนั้นก็พิมพ์ Magicka Heart หรือว่า Stamina อะไรก็ได้ครับ พิมพ์ไปแต่ผมขอ เป็น Magicka ไว้ก่อนเพราะเป็นนักเวทนะครับ Magicka โอเค เท่าไหร่ก็ว่ากันไป 30,000 30,000 โอเค บึก ขึ้นมาลองออกไปอีกรอบหนึ่งเข้ามาดูอีกไหม เข้ามาดูใหม่อีกรอบ นี่ไงครับ 30,080 นะฮะ เจ๋งใช่ มา แล้วก็ เราก็เพิ่มไปได้หลายอย่างนะครับ อีกสูตร add Dragon Soul ก็ได้นะครับ Dragon Soul เอาไว้อัพ skill ของการ ตะโกนนะครับ พวกฟัดฟอจ้าอะไรประมาณนี้ครับ Player อย่างเดิมนะ Player มา ไม่ต้องเป็นวรรค dot modef บรรจุน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ carry แล้วก็ weight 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 ใช่วะ เดี๋ยวกูพิมพ์ผิด อ่ะ 3,000 30,000 อะไรก็ว่าไป เฮ้ย เฮ้ย ผิดเหรอวะ พิมพ์ผิดชัวร์เลย carry weight Dragon Soul Soul แปลว่าวิญญาณ มีตัว S นะครับ เพราะมีหลายอ่ะปั๊บ Dragon Soul 20,000 Dragon Soul Absurd yeah come on ฮะเราก็เช็ค Dragon Soul ที่ Magic อ่ะมันคือการฟัสรถจ้าดาดาไม่ได้ดาลองใช้กันหน่อยเป็นไงทำไมไม่รุนแรงเลยวะฮะหรือว่าเอาไปหมดอ่ะลองอ๋อนี่นี่เอออันนี้นี่เองอันนี้แหละForce Balance Plus เราก็จะได้ฟันโลด้าของจริงนะครับผม มาลุยเลยข้าขอแก้แค้นเจ้าว้าวกระจุยกระจายกันเลยทีเดียว ว้าวว้าฮ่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 าหัวเราะแบบชั่วร้ายนะฮะ ผมเจอทางเดินแล้ว ฉะนั้น ผมอยากเห็นไทยบินได้ โอ้ยไม่ใช่ไทยนะฝรั่ง ฮ่าฮ่าไม่เจ็บเลยอ้อมา เราจะเดินทางไปถล่มริเวอร์ฟูดนะครับ หมู่บ้านแห่งความซวย ถ้าเจ้าไม่อยากตายหยุดเนี่ยนั้นข้าบอกให้หยุดยังไง โอ้ไม่โดน หยุด เนี่ยแน่บังอาจมันอาจ ปัดโลดาวเขาเปลี่ยนหน่อยเขาเปลี่ยนหน่อยอ๋ออยากกระจุยกระจายกันไหมจ๊ะ กระจุยกันไหมซะเอาไปแดกอีกตายไปสิมึง มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อ้าว โอ้โห มันยิงกูทางไหนวะ Fuck Fuck โอ้กระจุยกระจายกันเลยทีเดียว Fucking ตายไปซะหายไปไหน หายไปไหน Yeah ฟันกูเลยอีดอก แน่ มึงลุกขึ้นมา มึงลุกขึ้นมากูจะแช่มึงให้เป็นปลาอะไรมึง What the fucking girl อ่าฮะ อีแกนี่อีแกนี่ Yes just ว้า yeah ตายกันเลยทีเดียว ตายวอดวาย มีใครไหมเจ๊ ไอ้วัววัววัวมึงวัว ก็ อีกสูตรหนึ่งครับ เออลืมเกือบลืมสูตรสุดท้ายละ ก็เท่าที่จำเป็นนะครับ สูตรนี้ก็เป็น player อีกรอบหนึ่งครับ player add item นั่นเองครับ ก็คือการเพิ่มไอเทมโดยไม่ต้องไปซื้ออะไรจาก พวกพ่อค้าหัวใสอะไรเลยนะครับ add item money นะครับ money money อ๋อก็พิมพ์แค่ player dot add item แล้วก็ตัว f ไปนะครับ แล้วก็เพิ่ม money 1 ล้านอะไรก็ปึ๊บได้เรามาดูที่ตังเรานะฮะ item นี่เรามีกี่ล้านเนี่ย1 ล้าน 2 บาทแน่โอ้โห รวยแล้วมึงเอ้ย ก็ถึงเวลาอันเหมาะเมงพอสมควรแล้วครับ ที่จะต้องลากันเพียงเท่านี้ สำหรับ สูตรต่างๆ ให้ใครอยากให้ลองสูตรอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะฮะ ถึงเวลาอันเหมาะเมงเหมาะเมงเหมาะเมงพอสมควรแล้ว ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม